ค่ะอาจารย์คะให้ช่วยแนะนำโรงเรียนรัศมีนานาชาตินิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะโรงเรียนรัศมีนานาชาตินะคะเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ใช้หลักสูตรการศึกษาของประเทศอังกฤษนะคะซึ่งหมายความว่าวิชาทุกวิชาที่นักเรียนเรียนเนี่ยเราก็จะตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการอังกฤษนะคะ
อือฮึ
แต่มีวิชาหนึ่งที่เราบังคับให้ทุกคนเรียนนะคะถ้าเป็นนักเรียนไทยคือวิชาภาษาไทยนะคะเพราะเป็นภาษาของเราแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยวิธีการประเมินผลการเรียนหรือการสอบอะไรต่างๆเนี่ยของวิชาทั่วๆไปหมายถึงวิชาเช่น
อือฮึ อ่าฮะค่ะ
เลข วิทยาศาสตร์นะคะคอมพิวเตอร์ประวัติศาสตร์อะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะตามกระทรวงศึกษาธิการอังกฤษทั้งหมดค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์แล้วก็เรื่องของมาตรฐานนะคะที่บอกว่ามีหน่วยงานที่คอยควบคุมมาตรฐานด้วยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รบกวนอธิบาย
โรงเรียนได้รับรับรองวิทยาฐานะนะคะซึ่งในความหมายนี้แปลว่าโรงเรียนมีมาตรฐานในขั้นระดับโลกนะคะเพราะองค์กรที่รับรองคุณภาพตรงนี้เนี่ยชื่อว่าองค์กร ซี เอฟ พี ที นะคะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นองค์กรการศึกษาซึ่งเขารับรองผลการศึกษาของโรงเรียนที่ใช้ระบบอังกฤษนะคะของทั่วโลกนะคะแล้วก็รวมทั้งในประเทศอังกฤษด้วย เวลาเขามาดูคุณภาพของเราเนี่ยเขาก็จะดูว่าครูผู้สอนมีคุณภาพไหมมีคุณวุฒิไหมเหมาะสมไหมนะคะแล้วก็มีความสามารถในการสอนหรือเปล่านะคะผู้เรียนมีคุณภาพหรือไม่
อืมอืม อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
โรงเรียนมีคุณภาพหรือเปล่านะคะสภาพบรรยากาศโรงเรียนเป็นอย่างไรน่าเรียนไหมครูผู้สอนสนใจนักเรียนไหม
อืม
ให้คำแนะนำช่วยเหลือทั้งทางด้านวิชาการและอนาคตของเด็กเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วโรงเรียนที่ดีเนี่ยต้องหมายถึงว่าเป็นโรงเรียนที่ทำให้เด็กมาโรงเรียนแล้วมีความสุขแล้วเด็กก็สามารถเรียนหนังสือได้ดีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
อืม ค่ะ เออก่อนอื่นต้องถามนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าเปิดสอนในระดับไหนบ้างเพื่อ
โรงเรียนเรานะคะจะเปิดสอนตั้งแต่เด็กเล็กนะคะคือ toddler นะคะก็ขวบครึ่งไปจนถึงอายุ
ค่ะ อ๋อ
สิบเจ็ด นะคะคือเตรียมความพร้อมเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งถ้าเป็นของระบบอังกฤษเนี่ยพอเข้ามัธยมปลายเนี่ยเราก็จะมีสอน
อืม
ไอ จี ซี เอส อี นะคะแล้วก็มี
อืม
A Levels ซึ่งหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเด็กก็จะสามารถที่จะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศได้นะคะหรือจะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในเมืองไทยก็ได้ที่เป็นโปรแกรมนานาชาติซึ่งเราพบว่าหลังๆมานี้เนี่ยนักเรียนไทยนะคะ
ค่ะ อืม
มีความสนใจที่จะเรียนโรงเรียนเอาเรียนมหาวิทยาลัยนะคะในเมืองไทยเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็โปรแกรมนานาชาติเนี่ยของมหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองไทยเนี่ยเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเราก็พบว่านักเรียนไทยเรียนที่นี่เยอะเลยค่ะ
อืม ค่ะอืมค่ะอาจารย์คะให้พูดถึงจุดเด่นของโรงเรียนรัศมีนานาชาตินิดนึงที่แตกต่างจากโรงเรียนนานาชาติที่อื่นนะคะอาจารย์
อืม ค่ะ ห้องเรียนเนี่ยนะคะก็จะเป็นห้องเรียนที่ไซส์ไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ซึ่งหมายถึงว่าผู้เรียนนะนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้รับความสนใจอย่างเต็มที่นะคะ
อืม
แล้วเด็กก็ได้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นมีมีความมีความรู้สึกอบอุ่นนะคะ
อืม
รู้จักกับเพื่อนรู้จักกับคุณครู และพบว่ามีนักเรียนหลายคนที่ได้มาค้นพบความสามารถตัวเองที่นี่นะคะ
อืมอืมค่ะ
หลังจากที่เอ๊ะไม่แน่ใจว่าเออฉันเก่งภาษาอังกฤษไหมฉันชอบเรียนอะไรไหมฉันไม่มีความมั่นใจเลยแต่พอมาเรียนเนี่ยมีความรู้สึกว่าหลักสูตรอาจจะเอื้อให้เขาได้เปิดตัวเองมากขึ้นเขาก็ได้ค้นพบตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนได้ดีนะคะแล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้ซึ่งเราก็ภูมิใจค่ะ
ค่ะ อืม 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 เอออาจารย์พอจะยกตัวอย่างของศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จได้มาที่ผ่านจากรั้วโรงเรียนรัศมีนานาชาติไปค่ะ
อืม มีหลายคนน่ะนะคะ ที่ไปได้ทุนก็มีแล้วก็ที่เราจะรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะเราจะพูดถึงเด็กที่หมายถึงว่าเด็กเรียนเก่งแล้วไปเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้อันนั้นดิฉันว่าเป็นความภูมิใจอยู่แล้วแต่หมายถึงเด็กที่บางคนมีความรู้สึกว่าเออเราเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยพ่อแม่กังวลมากเลยเอ๊ะโรงเรียนนานาชาติยากจังเลยภาษาอังกฤษยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะอืม
แล้วเขามาเรียนแล้วเขาปรับตัวได้เขาสามารถใช้ภาษาอังกฤษซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นโบนัสนะคะเพราะว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนนานาชาติภาษาอังกฤษต้องได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เขานอกเหนือจากใช้ภาษาอังกฤษเป็นอยู่แล้วได้มากขึ้นเนี่ยได้วิชาการเขาได้เขาไปสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ไปได้ในคณะที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้อันนี้ที่ฉันว่าในมุมของครูในมุมของโรงเรียนเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่เราแบบภูมิใจค่ะรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราสร้างอนาคตให้เขาซึ่งซึ่งเราเราเชื่อว่า บทบาทของโรงเรียนเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราส่งเสริมให้เขาไปทางด้านวิชาการแล้วนะคะซึ่งทางรัศมีนานาชาติเนี่ยเราจะมองเรื่องวิชาการเป็นเรื่องที่สำคัญแต่เราก็มองถึงทักษะต่างๆเช่นว่าเขาต้องคิดเป็นวิเคราะห์เป็นมีความมั่นใจในตัวเองนะคะรักการเรียนรู้แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ในสังคมอย่างมีความสุขอันนี้เป็นหน้าที่หลักเลยที่โรงเรียนจะมองข้ามไปไม่ได้ตรงนี้ดิฉันว่าเป็นจุดเด่นของโรงเรียนค่ะ
อืม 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 ค่ะก็ในส่วนของต่อไปอะเขาบอกว่าคนที่โรงเรียนเรียนโรงเรียนนานาชาติเนี่ยค่ะจะมีข้อได้เปรียบเวลาเข้าไปเรียนต่อในรั้วมหาวิทยาลัยอยากให้อาจารย์ชี้แจงตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ตรงนี้นะคะถ้าเกิดจะมองง่ายๆเผินๆนะคะก็คงจะมองเออภาษาอังกฤษได้อันนี้ดิฉันก็ไม่เถียงนะคะเพราะว่าในเมื่อตอนที่เขาเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยทุกวิชาเขาก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาก็ต้องได้ตรงนี้อยู่แล้วแต่อีกอันที่เขาจะได้นี่คือเขามีความรับผิดชอบในตัวเองเพราะวิธีการเรียนเนี่ยเราจะไม่ใช่ลักษณะว่า
อืม ค่ะ อืม
ป้อน
อืม
ความรู้นะคะแต่ให้เขามีส่วนร่วมในการเรียนรู้เขาต้องค้นคว้าเองเขาต้องทำงานกลุ่มเป็นเขาต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเป็นแล้วก็ต้องวิเคราะห์สามารถเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็สามารถหาข้อโต้แย้งมาคัดค้านในสิ่งที่เขาไม่เชื่อถือแต่ไม่ใช่ก้าวร้าวตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยตรงนี้ดิฉันว่าเขาปรับตัวได้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วในตอนนี้นะคะกลุ่มเป้าหมายณปัจจุบันเนี่ยค่ะหรือว่าพูดง่ายๆคือน้องๆที่เรียนต่างเด็กต่างชาติกับเด็กไทยณตอนนี้ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะจำนวน
ก็ไล่เลี่ยกันนะคะอย่างเด็กต่างชาติที่คุณพ่อคุณแม่เขามาทำงานเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะสนใจว่าเขามาเรียนที่นี่แล้วเมื่อเขากลับไปประเทศเขาเนี่ยเขาจะไม่เกิดความสะดุดลักษณะที่ว่าต้องไปซ้ำชั้นหรือว่าโรงเรียนไม่ได้รับคุณภาพก็เหมือนกับว่าเขาอยากจะเรียนในโรงเรียนที่เหมือนกับที่บ้านเขา
อ๋อ อืม อืม อือฮึ
กับนักเรียนไทยซึ่งผู้ปกครองอยากให้ลูกเนี่ยเรียนในระบบนานาชาติในระบบที่มีมาตรฐานแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้อยากให้ลูกอยู่ไกลตานักอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นนักเรียนไทยที่นี่
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ซึ่งก็สามารถจะเรียนต่อที่ต่างประเทศได้หลังจากที่จบจากเราไปแล้วหรือว่าจะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในเมืองไทยในโปรแกรมนานาชาติก็ดีตรงอันหลังเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าหลังๆที่ผู้ปกครองให้ความสนใจมากแล้วก็นักเรียนคือสมมุติบางคนจบม
ค่ะ
สาม มาอย่างเงี้ยนะคะแล้วมองว่าเออเป็นอีกทางเลือกนึงเป็นประตูที่อยากจะเปิดดูว่า
อืม ค่ะ
มีอะไรแล้วก็เป็นระบบการศึกษาซึ่งเขาน่าจะมีความสนใจและประสบความสำเร็จในการเรียนตรงนี้เนี่ยเราก็พบว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียนถามนิดนึงสำหรับน้องๆหรือผู้ปกครองที่เขากำลังแบบเอะมาจากโรงเรียนไทยแต่อยากจะเรียนโรงเรียนนานาชาติบ้างแต่เขายังไม่แน่ใจหรือลังเลเนี่ยอาจารย์จะแนะนำยังไงบ้างคะ
ยังไงใช่ไหมคะ อย่างแรกนะคะดิฉันว่ามาคุยก่อนมาเยี่ยมชมโรงเรียนมาดูบรรยากาศโรงเรียนว่าเป็นโรงเรียนที่เราอยู่แล้วเราจะมีความสุขไหมเราจะมาเรียนหนังสือในบรรยากาศแบบนี้เราจะชอบไหม
อืม ค่ะ
แล้วหลักสูตรเขาเป็นอย่างไรเราจะเตรียมตัวพร้อมไหมยากไปไหมง่ายไปไหมบางที อาจจะไม่เป็นเหมือนที่เขาคิดนะคะบางคนบอกว่ายากจังเลยแล้วพอมาดูเอ้ยไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่ได้ยากขนาดนั้นเกิดกำลังใจขึ้นมาคุยกับคุณครูดิฉันเชื่อว่าผู้เรียนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องรู้จัก
อืม
คุณครูอย่างดีนะคะแล้วเด็กก็ต้องครูก็ต้องให้เวลากับเด็กตรงนี้ทางโรงเรียนเราเนี่ยจะแนะนำมากเลยว่าให้ผู้ปกครองพาลูกมาชมโรงเรียนค่ะ
อืมมามาทำความรู้จักก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างบางคนเขาอาจจะกลัวเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์อาจารย์จะแบบว่าให้เขาสบายใจได้ไงว่าเอ้ยมาเรียนนะมันสามารถจะแบบไปได้
อ๋อ เรามีเรามีระบบที่เราเรียกว่า อี เอ แอล นะคะซึ่งย่อมาจาก
ค่ะ
English as Additional Language นะคะเป็นเป็นวิชาเสริมสำหรับนักเรียนไทยซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยยังไม่ถึง
ค่ะ
standard นะคะตรงนี้เขาก็จะช่วยวิธีการเรียนเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียนเป็นลักษณะ ภาษาอังกฤษเป็น
อืม
grammar อะไรอย่างนั้นอย่างเดียวเขาจะสอนเรื่องพูดเรื่องอ่านเรื่องเขียนเรื่องการนำภาษาอังกฤษที่เรารู้มาใช้ในสภาพการเรียนชีวิตจริงตรงนี้เนี่ยดิฉันว่าไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรที่กังวลมากอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อยากจะให้ฝากข้อคิดถึงผู้ชมนิดนึงว่าอาจารย์อยากจะฝากอะไรคะ
ดิฉันว่าการศึกษานานาชาติเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ดิฉันจะพูดเสมอมามาเลยว่าจริงๆแล้วการศึกษานานาชาติเนี่ยอย่าไปมองว่าได้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะดิฉันมองว่าตรงนั้นเป็นโบนัสแต่อยากจะให้มองถึงปรัชญาการศึกษาซึ่งอยู่ภายใต้ตรงนั้นว่าเรามองว่าผู้เรียนเนี่ยคือลูกเราเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องได้ความรู้ได้วิชาการได้ทักษะซึ่งจะทำให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์ในสังคมตรงนี้เนี่ยระบบการศึกษาที่ดีเนี่ยนะคะก็ต้องเอื้อให้ไปถึงตรงนั้นให้เขาคิดเป็นวิเคราะห์เป็นเรารู้จักรับผิดชอบในในในฐานะที่เราจะเป็นประชากรคนหนึ่งของโลกและของประเทศไทยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูแลโลกได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
จ้ะ